สวัสดีค่ะ สวัสดีฉันนะคะ มิสเตอร์ไอซี่ของเวสค่ะ แล้วก็เราอยู่ในเกมเอ่อ ซูเปอร์ไคลแม็กซ์เอ้ยไม่ใช่คอมเมเดอร์ ชูไคลแม็กฮีโร่นะคะ วันนี้เราจะเล่นเป็นเอ่อ นี่ค่ะตัวผู้หญิงตัวเดียวนะคะ หูขาวหูขาวค่ะ อืมโอเคค่ะตอนนี้เราจะไปเกมสุ่มแม่งอ๋อ ที่แรกนะคะแรกนะคะแรกมากด่านนี้สุ่มเลยค่ะ โอ้ในป่าจะทำอะไรกันหนูนะคะเนี่ย โอ้ไม่นะอย่าทำหนูเลยค่ะหนูไม่เก่งนะคะ โอเคค่ะจังหวะนี้นะคะ จังหวะนี้ค่ะหยิบดาบค่ะโอ้ฟัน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 ค่ะฟันค่ะ ฟันอู้อู้อู้ฟันค่ะ ฟันอู้อู้อู้ฟันค่ะ ฟันค่ะฟัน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 ค่ะ ฟันค่าอะไรข้างหนาเอ้ยฟันฟันเออเออเอ้ยจับพูดไม่ได้ฟัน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  ได้เวลาไคลแม็กซ์แล้วอ่ะอือ นี่ไงล่ะโอ้โหเป็นไงล่ะอีดอกโอ้โห นี่พัดแม่งอืมดีไหมล่ะคะนี่อีฉันได้แล้วเออได้เวลาได้เวลาแล้วค่ะฟันโอ้ เออ ไก่ระเบิดอาจจะ อือหือ โอ้โหชนะเลยค่ะแมตช์แรก ได้เวลาเราเราสองแล้วปุ๊บโอ้ เอาละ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  เดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดนเลย ฟันฟันฟัน ฟัน ให้เวลาไคลแม็กซ์แล้วค่ะ ยังไม่เจอ จะมาแล้วหนา ได้เวลา ฟันเอ้ยหมุนสักรอบแล้วก็ฟันนะคะ ถ้าเจอผู้ชายนี่จะฟาดให้เรียบเลยค่ะ ไม่เจอแล้วนี่หว่า นี่นี่เป็นไงล่ะคะ ชนะไหมล่ะ ต่อไปตัวที่สองนะคะที่จะเป็นผู้หญิงนั่นก็คือ หาไม่เจอ ตัวต่อไปที่ปีศาจจะได้นั่นก็คือ ตัวนี้ค่ะมันมีผู้หญิงอยู่นะคะแต่ผู้หญิงตายไปแล้ว ฉันก็เลยมาเล่นตัวนี้แทนนะคะก็สุ่มไปไม่เอาค่ะไม่อยากเจอตัวนี้ มันไม่ได้โหดหรอกค่ะมันกาก เฮ้ยนี่ก็กากค่ะ เอาละค่ะขอห้าวินะคะ ห้าวิเลยค่ะ เอาเลยค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยตัวนี้เหรอคะ อีดอกเมื่อกี้ โอ้โห นี่
หันไปไหน สองตัวเลยมึงหันมาทั้งหมดเลย
ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะตัวเอง แป๊บนึงค่ะ
แล้วมึงก็หันมาให้กูสิ หันไปทางโน้นแล้วมึงไปแล้ว
พูดมากแม่ เดี๋ยวแม่ เฮ้ยใครเนี่ยกินแป๊บซี่เลย อย่ารู้สินะไม่ไปกินน้อง อ้าว อ้าวแม่ลูกมันกลับมาได้ไง ฮะ แม่ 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 ลูกมันกลับมาได้ไง มีเวลานะคะได้เวลาจัดการโอ้ย ขอลดเสียงลงดีกว่าไม่จะปรับทำไมเนี่ยไอ้บ้า อันนี้จะปรับให้หน่อยนะคะ นะคะคลิปนี้นะคะ อือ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 นะคะคลายแม็กไทม์ จะแถมให้อีก เป็นหกนาทีเลยก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ แถมให้อีกนะคะเป็นหกนาทีค่ะ ก็จะทำให้เราทำโปรเจกต์เอ่อร้อยแปดสิบวินาทีตุ๊ดอยู่นะคะเดี๋ยวเราแป๊บนึง ไม่ใช่ร้อยแปดสิบสามร้อยวินาทีตุ๊ดนะคะ ส่วนคุณแครอทนี่ได้เลยเนี่ย ได้ไปเลยนะคะก็หกร้อยวินาทีตุ๊ดค่ะ โอ้ยมันจะไม่ได้ประจาน คลายแม็กไทม์ ค่ะ เออตายซะ <laughs> ตายไปค่ะนะคะ โอ้โห นี่เวลาไอ้ยา โอ้โหไรเดอร์คิกแน่นอนเลยค่ะ ไรเดอร์คิกเดี๋ยวนี้ก็เย็นไปเลยค่ะ ได้เวลาชะนีตายห่า ร้องทำไมชะนี นะคะ ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ